นี่ไง มันมาอัดได้แค่10 นาทีไอ้แอป Bandicam อ่ะกูไม่ได้เสียตังค์ไงเรื่องของเรื่อง แล้วน้องกิมนี่มี3 part อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย ปุ้ม เจอนี่น้อย ตายโดนปืนกูยิงใส่จนตายแตกแหลกสลาย จบ ผมขอกินเนื้อสัตว์ประหลาดก่อนจ้าบเสร็จแล้ว แอป Bandicam มันอัดได้แค่10 นาทีโอ้เซ็ง เซ็งเป็ด งูเห็ด เป็ดไก่ยูร้องอะไรของกูวะ เทพแม่งกูเหลือน้อยเต็มทีไม่รู้เป็นอะไร นี่คือคุณอลิสานะครับและคนเสื้อแดงผมไม่รู้และคนเสื้อส้มผมก็ไม่รู้จักผมรู้จักแต่คนนี้อลิสา ตัวละครสำคัญของเรื่อง คนนี้มันให้อะไรวะ นี่ให้เงินมากกว่าเดิมให้รางวัล คนนี้ก่อน ให้รางวัลทำลายชิ้นส่วนผมก็เอานะ The Brick of Death คืออะไรวะ รางวัลความสำเร็จปลดล็อกด้วย เอาเถอะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเคไปละ